คลิปนี้พี่ขายตรง คุณพ่อแม่ที่มีลูกเล็ก วางแผนเดินทางช่วงวันหยุด จะเที่ยวทั่วไทยหรือเที่ยวไกลต่างแดน แต่การจะอุ้มลูกไว้ตลอดเวลานั้น คุณพ่อแม่รู้ดีว่าเออมันไม่ง่ายเลยอะ ยากกระนั้นเลย เรามีตัวช่วยการเดินทางอันดับหนึ่ง รถเข็นเด็ก SEEC The New Lolli pop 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 รถเข็นเด็กพับเล็กน้ำหนักเบา แบรนด์เดียวในโลกที่เข็นได้สองทิศทาง มันดียังไงอ่ะ ไปดูกันเลยอ่ะเฮือ พับเล็ก พับง่าย ขึ้นเครื่องได้ ประหยัดพื้นที่ น้ำหนักเบาเพียง หกจุดสอง กิโล คุณผู้หญิงก็สามารถหิ้วได้ ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ขวบ หรือน้ำหนัก ยี่สิบสอง กิโล พับเอนนอนได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา เอนได้สบายมากอะเฮือ เข็นได้สองทิศทาง ทั้งแบบหันหน้าออก และหันหน้าเข้า หลังคากันแสง ยู วี ปิดมิดชิด หรือจะเปิดหลังคารับลมเย็นๆ ก็ไม่มีปัญหา ที่พักขาปรับระดับได้ เพื่อความสบายของลูก เจ๋ง เข็มขัดนิรภัย ห้า จุด มาตรฐานระดับสากล บาร์กันตกเพิ่มความปลอดภัย ตะกร้าใหญ่เก็บของได้จุใจ ด้ามจับปรับระดับความสูงได้ตามความพึงพอใจ ล้อลูกปืน พร้อมโช้คกันสั่นสะเทือน เบรกง่ายแค่ปลายเท้า สายของแขนมั่นใจไม่หลุดมือเฮ้ย ที่วางแก้วน้ำหยิบง่ายใช้สะดวก พร้อมหลังคาหลากหลายสีสันเปลี่ยนได้ตามอารมณ์ SEEC ผลิตภัณฑ์แบรนด์ยอดเยี่ยม เจ็ด ปีซ้อน มาตรฐานระดับสากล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  ให้ Lollipop ช่วยคุณในทุกการเดินทางไม่มีสะดุด คราวนี้รู้หรือยังเดินทางครั้งนี้ต้องใช้อะไร เฮ้ย